จ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะพี่น้องมื้อนี้กลับมาพ้อไก่เพื่อพี่น้องในช่องของ T&B ไก่จ๋าพาเฮ็ด channel แล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ไก่กับพาพี่น้องมาอยู่ในสวนด้วยเก่าจ้าพี่น้องแต่เพิ่มเติมกับดอกไม้ที่อยู่หน้าบ้านที่ไก่ได้เอาลงไว้เนาะจ้าพี่น้องเนาะกะออกดอก งามจ้าพี่น้องแล้วก็ อยากสิเอามาฝากพี่น้องกันจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้พามาเฮ็ดสวน บ่ได้พาไปหยังดอกจ้าแล้วดอกไม้เต็มเลยจ้าพี่น้องไปเข้าไปเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้องว่ามีดอกอีหยังแหน่แต่ไก่ก็สิบอกคร่าวๆเด้อจ้าว่ามันชื่อดอกอีหยังจ้าอันที่อยู่ในกระถางหน้าบ้านนี่เนาะจ้าก็คือดอกจูเลเนียมเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้บัดพอหน้าหนาวบัดพอหน้าร้อนนะจ้าพี่น้อง เขาสิออกดอกแบบงามมีหลายสีจ้ะพี่น้องมีสีชมพู มีสีแดง มีสีชมพูแก่ชมพูอ่อนนะจ๊ะอันนี้ก็เป็น อิหยังก็บัดพอเนี่ยบัดพอหน้าร้อนเนาะเขาก็สิงามแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องบัดพอหน้าหนาวใกล้สิหน้าหนาวเข้ามาเราไก่ก็สิเก็บ ไปไว้ในอุโมงค์จ้ะพี่น้องแล้วเขาก็สิอยู่ได้ จนถึงบัดพอหน้าร้อนมาเขาก็สิ แตกขึ้นมาอีกจ้ะพี่น้อง แต่เขาก็สิมีบางอันที่ทนหนาวแล้วก็บ่ทนหนาวเด้อจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้คันสมมุติว่าไก่บ่เอาเข้าในอุโมงค์หรือว่าบ่เอาเข้าไว้ใน greenhouse เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเข้าไว้ในบ้าน มันก็สิตายจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันสิบ่ค่อยทนปานใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มีแต่ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง ออกอันนี้ก็ไก่บ่มีเวลาตัดคันสมมุติว่าผู้ใดเนาะจ้ะเนาะคันมีเวลาตัดก็สิตัด ที่มันแก่แล้วออกแล้วมันก็สิแตกออกมาใหม่เรื่อยๆเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็หน้าบ้านของไก่อันที่ไก่เคยเฮ็ดไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะอัน พากันมาขุดมาหยังแล้วก็ได้ลงดอกไม้เต็มเบิดเลยจ้ะพี่น้อง ไก่ก็สิบอกคร่าวๆนะเด้อจ้าว่ามันคือดอกอีหยังเพราะว่าไก่ก็บ่ได้รู้เบิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็น อันนี้ไก่บ่รู้แต่งามบักคักนึง ไก่รู้อยู่แต่ไก่จำบ่ได้จำชื่อบ่ได้แม่จ้ะพี่น้อง ก็ งามจ้ะพี่น้อง อันนี้มันสิเป็น ดอกไม้ที่ทนหนาวเด้อจ้ะพี่น้องก็เพราะว่าไก่บ่มีเวลาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่ก็เลยสิให้เขาดูแลของเขาเองบัดพอหน้าหนาวมาแล้วนะจ้ะพี่น้อง บัดพอหน้าหนาวมาแล้วเขาก็สิใบเขาก็สิ ดอกเขาก็สิบ่มีบัดพอหน้าร้อนมาเขาก็สิขึ้นมาใหม่อีกเทื่อนึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ งามเลยจ้ะ ช่วงนี้เนาะจ้ะเนาะช่วง หน้าร้อนนี่ล่ะ summer นี่มีแต่ดอกงามๆอันนี้แอสซาแอสซา ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะคันออกเสียงบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องก็สิมีหลายสีคือกันจ้ะพี่น้องก็สิมีอยู่สีม่วง สีม่วงอ่อน แล้วก็สีม่วงกลางๆ สีม่วงกลางๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิมีหลายแน่ ไก่จำบ่ได้ว่ามันชื่ออีหยังอันนี้สีแดง อันนี้ก็สีชมพู จ้า อันนี้ก็สิเป็นสีม่วง นี่ ตอนเนี้ยดอกไม้เต็มเบิดเลยจ้าพี่น้อง พวกไอ้ลงเบิดแล้ว อันทั้งโซนพุ่นก็สิเป็นดอกกุหลาบเด้อจ้าพี่น้อง เป็นสวนกุหลาบทั้งพุ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเอาเป็นสวน perennial ก็สิเอาปลูกที่ดอกไม้ที่ทนหนาวบ่ตาย แต่แบบพอถึงหน้าร้อนเขาก็สิเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็นพุ่มใหญ่ เป็นพุ่มใหญ่กว่าเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บัดพอตายแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ใบหล่น ดอกหล่นจั่งซี้พี่น้อง คันมันเหี่ยวหรือว่าสึกมันตาย เฮาก็ตัดออกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็หน้าร้อนเขาก็ขึ้นมาอีกคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อู้ย ไก่มักอันนี้หลายจ้ะ อันนี้ก็มีหลายสายพันธุ์คือกันจ้ะพี่น้อง ก็สิสะสมได้จ้ะพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นดอกอิหยังกะเนาะ เลียเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิมีหลายสีคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง มีหลายสายพันธุ์ อันนี้บางคนเพิ่นก็สิขุดเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็สิขุดเอาต้นไป เอาฮากเนาะ เอาเหง้าไปไว้อยู่ในความมืดของกรีนเฮาส์เนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิมีบ้านพักเด้อจ้ะพี่น้อง หรือใครผู้ใดบ่มีบ้านพักก็สิเอาไปไว้อยู่ใต้ห้องใต้ดิน เพิ่นก็สิมีห้องใต้ดินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิเอาเหง้ามันขึ้นไปจ้ะ แต่ไก่สิบ่เฮ็ดแบบนั้น ไก่สิเอาไป พอไก่มันตายแล้วเบิดจั่งซี้พี่น้อง แล้วไก่ก็สิตัดจ้ะ แล้วไก่ก็สิเอาหญ้า หรือเอาฟางนั่นแหละจ้ะพี่น้องมาถมไว้ บัดพอนั้นก็สิเป็นปุ๋ยได้อีกเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วเขาก็สิขึ้นมาใหม่อีกคือเก่า บัดพอหน้าร้อนมา หน้าหนาว หน้าร้อนมาเขาก็สิขึ้นมาใหม่อีกคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ดอกเดเลีย อันนี้จำชื่อบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้กะเพื่อนบ้านเพิ่นเอามาให้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอามาให้งามงามจ้ะ ออกสีม่วงเบิดเลยจ้ะ เต็มเลย นี่สีม่วง อันนี้กะจำบ่ค่อยได้ นี่ อันนี้สิเป็นดอกไม้ผสมผสานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หลายสีหลายสายพันธุ์มาผสมกันอยู่ในโซนนี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นดอกกุหลาบ อันนี้สิเป็นดอกกุหลาบที่เลี้ยเป็นซุ้มแหมจ้ะพี่น้อง ก็สิเป็นสีโรสนะจ้ะพี่น้องเนาะ อุ้ย กำลังแตกหลายเลยจ้า กำลังแตกงามเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ย คันแตกงามเป็นพุ่มงามก็สิเป็นดอกแบบนี้จ้ะพี่น้อง นี่ ชื่นใจที่ได้เห็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เป็น แล้วก็ราคาบ่แพงพร้อมเด้จ้ะพี่น้อง อันนี้ราคาอยู่ 7 ปอนด์ 50 เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าราคาถูกมากๆเลยจ้ะ สำหรับโรสนะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็มีหลายสายพันธุ์จ้ะพี่น้อง โซนทางนี้สิเป็น สิปลูกผสมประสาน กับ ดอกไม้ที่ทนหนาวนะจ๊ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เพราะ หน้าร้อนหน้าหนาว ก็สิตายลงไปแล้วก็บัดพอหน้าหนาวมาก็สิขึ้นมาอีกจ้ะ นี่แล้วก็สิมาเบิ่งโซนทั้งนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ เบิ่งโซนทั้งนี้ ตอนเนี้ยเต็มไปเบิดทุกหม่องทุกเนี่ย แก่จ้ะพี่น้อง คือไก่สิเอา ส่วนมากไก่สิเอาเป็นดอกไม้ที่ทนหนาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมันต้องคอยบ่ต้องมาเสียเวลาแม่จ้ะพี่น้องแบบเพราะ หน้าหนาวมาหน้าร้อนมาจั่งซี้เขาก็สิเกิดขึ้นมาเองนะจ๊ะเนาะ ทุกอย่างอันนี้ก็สิเป็นโรสจ้ะพี่น้องทางนี้ก็สิเป็นโรส สีหลายสายพันธุ์อันนี้สิเป็นสีขาวอันนี้ตาทิมซื้อให้เป็น วันแม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็สิเป็นสีขาวแบบนี้ ปีนี้ก็ออกดอกหลายคือกันจ้ะพี่น้องก็สิบัดพอมันเฒ่าแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเขาก็มาตัด ดอกที่มันเฒ่าๆออกเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมันก็สิขึ้นมาใหม่จ้ะ นี่อันนี้อุ้ย สีส้มอันนี้สีส้มจ้ะพี่น้องเบิ่งดู งามขนาดใดป๊าด ขึ้นงามคักขันปีหน้าอุ้ยเป็นช่อเป็นพุ่มใหญ่อีกเด้อจ้ะพี่น้อง นี่อันนี้สิเป็นสีแบบนี้เบิ่งดูไก่บ่ได้พามาเบิ่งตอนที่มันออกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ก็สิเป็น สีชมพูลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็น ขึ้นมากับคู่กับดอก ประตูนี่จ้ะพี่น้องก็สิเฮ็ดเป็นซุ้มก็สิเป็นเฮ็ดเป็นซุ้มขึ้นไปจ้ะพี่น้องนี่ได้สองต้นนะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นพุ่มจ้ะเป็นไอ้ทุ่มดอกกุหลาบที่เป็นพุ่ม สิมีอันนี้ก็สิผสม กับดอกไม้ต่างๆนิดหน่อยนะจ๊ะพี่น้องเนาะสิบ่ให้มันเว้นว่างปานใดอันนี้สิเป็นสีเหลืองสีเหลืองก็งาม งามเป็นช่อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวก็สิเอากรรไกรมาตัดไอ้ที่มันแก่ๆออกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็สิได้มันก็สิได้ไปเลี้ยง น้ำเลี้ยงก็สิได้ไปเลี้ยงดอกไม้ขึ้นอีกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นสีแดงจ้ะพี่น้อง สีแดงก็มีป้ายอยู่เด้ บ่ได้เอาป้ายมาเอ้ยนี่เด้ อันนี้สิเป็น อุ้ยอันนี้สิเป็นคือจังดอกบัวเลย อันนี้สิเป็นคือจังดอกบัวเลยจ้ะพี่น้องนี่เด้ก็สิเป็นแบบนี้จ้า งามสิเป็นกลิ่นหอมเด้อจ้ะพี่น้อง นี่สิเป็นแบบนี้นะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นสีชมพูอ่อนๆสีชมพูอ่อนๆก็สิเป็นช่อคือกันจ้ะพี่น้อง มันบ่ค่อยงามปีนี้เดี๋ยวไก่ก็สิเอาน้ำหมักใส่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่กำลังแตกออกงามๆ อันนี้สิเป็นสีแดงโรยเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นสีเหลือง สีเหลืองอ่อนๆนะจ้ะพี่น้องเนาะ งามงามจ้ะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นดอกไม้ที่ทนหนาว ไก่จำชื่อบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นกุหลาบ แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นสีนี่ สีม่วงนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เป็นช่อเป็นหยัง เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิเอามากรรไกรมาตัด นี่จ้ะ อุ้ย งาม ขึ้นเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้อง สวนน้อยๆอยู่หน้าบ้านที่ความฝันเล็กๆน้อยๆ ความสุขเนาะของผู้หญิงทั้งหลายแม่จ้าพี่น้อง ก็ได้แล้วจ้าพี่น้อง ก็แค่ว่าเฮาก็ทะเลาะเบิ่งว่าปีหน้าสิงามขนาดใดแม่จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขออำลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ หากผู้ใดมักก็อย่าลืมนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่จ๋าพาเฮ็ดแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า